ฝนที่ตกต่อเนื่องในภาคใต้นะครับนอกจากจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วแน่นอนยังทำให้เกิดปัญหาดินสไลด์ด้วยนะครับอย่างที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับก็เกิดเหตุการณ์ระทึกครับที่ทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ในตลาดเนี่ยต้องทิ้งสิ่งของแล้วก็หนีเอาตัวรอดนะครับให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ เนี่ยครับฝนตกลงมาอย่างหนักกว่าสองชั่วโมงนะครับก็เลยทำให้ดินบนภูเขาด้านหลังตลาดนัดบ้านสาลาด่านตำบลสาลาด่านอำเภอเกาะลันตาครับสไลด์พังถล่มลงมาครับพร้อมๆกับดินโคลนแล้วก็ก้อนหินขนาดใหญ่ด้วยครับแต่ว่าโชคดีครับที่จุดเกิดเหตุเนี่ยไม่มีบ้านเรือนของประชาชนมีเพียงพ่อค้าแม่ค้าที่เขากำลังตั้งแผงขายของกันในตลาดก็พากันวิ่งหลบหนีออกมานะครับนายสมนึกจงรักครับพ่อค้าที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ได้เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังจัดเตรียมของตั้งแผงเพื่อที่จะเปิดตลาดนะครับมันเกิดฝนตกลงมาหนักครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงครืนดังครับเหมือนฟ้าผ่าก่อนที่หน้าดินบนภูเขาเนี่ยจะพังถล่มลงมาด้านล่างตลาด ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเขาต้องพากันวิ่งหนีตายออกมานะครับเพราะว่าเกรงว่ามันจะเกิดปัญหาซ้ำรอยเหมือนกับที่จังหวัดภูเก็ตและฝนที่ตกหนักบนเกาะลันตาครับคุณผู้ชมครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายๆจุดนะครับโดยเฉพาะที่ย่านการค้าย่านการท่องเที่ยวน้ำเนี่ยระบายไม่ทันแล้วก็ท่วมถนนสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับก็ส่งผลให้การจราจรติดขัดนะครับแล้วก็มีรถเสียจากการจมน้ำไปหลายคันครับและน้ำเนี่ยก็ยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ต่ำกว่าถนนอีกหลายหลังครับ